วันนี้ดีเดย์ค่ะในที่สุดนะคะทางการไทยสั่งตัดไฟชายแดนไทยเมียนมาเราจะไม่เป็นมือเป็นไม้ให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกต่อไปค่ะพี่เอ
กรรมาธิการความมั่นคงของรังสิมันต์โรมบอกรอดูได้เลยนะครับหลังจากนี้มันจะมีการแอบขนน้ำมันเถื่อนข้ามไปฝั่งเมียวดีแน่ๆเพราะเนื่องจากว่าเอาไปเลี้ยงเครื่องปั่นไฟที่เขาจะใช้กันฝั่งนู้น
นอกจากนี้ค่ะคุณรังสิมันต์โรมถามต่อเลยนะคะนายกจะเอาผิดคุณอนุทินไหมล่ะในฐานะที่ปล่อยปละละเลยจนเกิดการส่งไฟการอำนวยความสะดวกให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เอาเป็นว่านี่คือ step ต่อไปนะคะที่เราต้องตามกันเพราะไม่ใช่มีแค่ไฟไงเขายังมีเครื่องปั่นทำไฟเพิ่มอินเทอร์เน็ตเขาไปเอา Starlink ของอีลอน มัสก์มาใช้ก็ได้ด้วยโอ้โหต้องยอมรับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันไปเร็วกว่าเราอ่ะพี่เอ
หลังจากที่เราตัดไฟแล้วผึ้งแตกลังหนีกลับมาประเทศไทยเจ้าหน้าที่มีแผนเตรียมจับพวกนี้หรือยังครับ
แต่ไม่เป็นไรวันนี้นิมิตหมายที่ดีตัดไฟเรียบร้อยค่ะ